จานแต่ละจานของ Brembo เนี่ยมี TUV มีการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมของยุโรปบางคนเนี่ยเข้าใจกันว่าเฮ้ยจาน floating เนี่ยเวลาเข้าโค้งมันสามารถเบรกได้นิดนึง ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย Brembo บอกมาเลยว่ามันไม่ได้ไม่ควรเบรกในโค้งเด็ดขาด จานเบรกเนี่ยหมดตรงไหนมาตรฐานเนี่ยเขาจะต้องมีคำว่า minimum thickness หรือว่าเรียกย่อๆ MINTH นั่นเอง เวลาจานหมดไม่ใช่หมายถึงว่าหมดหรือว่าคดอย่างเดียวนะ มันเบรกไม่อยู่ มันก็เหมือนกับว่า coating หมดปุ๊บความร้อนขึ้นสูง ความร้อนขึ้นสูงเกิดอะไรขึ้นผ้าเบรกไหม้ผ้าเบรกไหม้เกิดอะไรขึ้น มันก็จะจับไม่อยู่ แล้วบางทีอาจจะทำให้จานเบรกคดไปได้ด้วย วันนี้นะครับเราจะมาคุยเรื่องจานเบรกแตกต่างกันยังไง เรามาดูก่อน อันนี้นะครับ จานเบรกแบบนี้เรียกว่าจานเบรกอะไร จานเบรกอันนี้คือ fix นะครับ ก็คือมันจะขยับไม่ได้ จุดตรงนี้มันจะต่อกับ hub นะครับ แล้วมันก็จะอยู่นิ่งขยับไม่ได้ เรียกว่า fix แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยต้องรู้จักอยู่แล้ว มี fix แล้วต้องมีอะไร floating หรือบางคนเรียกว่า semi floating แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย floating มันก็คือ floating มันไม่ได้มี semi หรือว่าอะไร เพียงแต่ว่า floating แต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ชนิด floating ที่ขยับได้มากกับขยับได้น้อย ถามว่าไอ้ตัวที่ขยับได้มันมีไว้ทำอะไรนะตัวนี้ของจานเบรก Brembo นะครับ ใส่ได้กับรถทุกรุ่น เรามีของครบกับรถทุกรุ่น ถามได้ที่เพจ Brembo Thailand นะครับว่ามีจานเบรกแบบไหนบ้างอ้าวแน่นอนเราต้องโฆษณาเหมือนผ้าเบรกก่อนว่า จานแต่ละจานของ Brembo เนี่ยมี TUV มีการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมของยุโรปนะครับแล้วกว่าจะมาเป็นคำว่า Brembo หรือปั๊มโลโก้ได้เนี่ยเขาต้อง test มาแล้วเนี่ยหลายแสนหลายล้านกิโลเมตรนะครับ วิ่งจนแบบว่าโอ้จานเบรกเป็นสีแดง ไฟแลบว่าทนได้มากขนาดไหน แล้วก็ต้องขี่จริง ๆ กว่าจะออกมาเป็น Brembo ได้ ถามว่าขยับได้เนี่ยมีไว้ทำอะไร floating บางคนเนี่ยเข้าใจกันว่าเฮ้ยจาน floating เนี่ยเวลาเข้าโค้งมันสามารถเบรกได้นิดนึง ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย Brembo บอกมาเลยว่ามันไม่ได้ไม่ควรเบรกในโค้งเด็ดขาด ที่มันทำให้ขยับได้เนี่ยเป็นเพราะว่ากฎง่ายๆเลย เราเบรกเยอะๆเนี่ยสีจัดเนี่ยความร้อนสูงเนี่ยมันเป็นเหล็กเนี่ยทั้งอันเนี่ยเป็นโลหะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับโลหะเวลาความร้อนสูง มันขยาย เวลามันขยายปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปเบียดพวกข้อต่อตรงนี้ ดังนั้น fix เนี่ยพวก fix เนี่ยมันจะรับความร้อนได้ระดับหนึ่งแล้วเวลาขยายเนี่ยมันจะเสียรูป แล้วบางทีอ่ะถ้าอุณหภูมิอ่ะไม่ได้มากเกินไปเขาขยายไปแล้วเขาสามารถกลับมาเป็นรูปเดิมได้ในอุณหภูมิที่ลดลง แต่ถ้ามันมากเกินไปอ่ะ fix ก็เอาไม่อยู่ หรือเรียกอย่างหนึ่งคือจานคดนั่นเอง แต่มาเป็น floating เหมาะกับพวกเราจะเห็นนะครับว่า จานเดิมของพวกรถ superbike เนี่ยหรือตัว 1000 ซีซีเนี่ยจะมาเป็น Brembo เลยแล้วเป็น floating ด้วย เพราะว่าความร้อนเนี่ยมันสูง เวลาจานเนี่ยขยายเนี่ยตรงเนี้ยจะเห็นร่องอยู่คล้ายๆรางรถไฟอะ เวลาตอนกลางวันร้อนมากๆเขาจะขยาย ดังนั้นมันจะไม่ชนไม่ชนเสร็จมันก็จะไม่คด หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า deformation นั่นเองเวลาเย็นลงนะตรงนี้แหละที่ คนยังไม่ค่อยเข้าใจ แล้วเรามาดูกันว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยที่เอามาเนี่ยน่าจะเป็น Super Sport นะครับ ตัวนี้ Super Sport แล้วมันก็จะมี T-Drive อีกอันหนึ่งแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยมันคือ floating นะครับ T-Drive Super Sport หรือจาน floating ของ Brembo อ่ะตัวเนี้ยจะได้ยินเสียงเลย หน้าที่ของเขาก็คือจะให้ตัวและขยายได้มากกว่า floating ตัวนี้นะครับ Super Sport ก็จะเป็น racing เห็นไหมจะมีเสียง T-Drive ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน อย่าลืมนะครับเบรกในโค้งไม่ได้ครับไม่แนะนำด้วยอันตรายมันแค่ทนความร้อนสูงรับความร้อนได้สูงกว่าตัวที่ขยับไม่ได้หรือขยับได้น้อยกว่านั่นเอง เคลียร์นะครับตรงนี้ นะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันต่อดีกว่า พูดเลยเรื่อง minimum thickness ถ้าเบรกอย่าลืมนะครับเวลาใช้ไป 50% แล้วเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันจะลดลง อันนี้ย้ำจากภาคที่แล้ว จานเบรกเนี่ยหมดตรงไหนเราสังเกตได้เลยนะครับทุกจานไม่ว่าจะเป็นจานเดิมจากโรงงานต่อให้ไม่ใช่ Brembo หรือของ Brembo เนี่ยก็แล้วแต่เนี่ย มาตรฐานเนี่ยเขาจะต้องมีคำว่า minimum thickness หรือว่าเรียกย่อๆ MINTH นั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวนี้ Super Sport เนี่ย minimum thickness นะครับ จะอยู่ที่ 5 มิล ขนาดจานไม่ใช่ว่า 5 มิลนะ คือถ้าเมื่อไหร่จานเนี่ยอยู่ที่ 5 มิลเนี่ยแปลว่าเปลี่ยนได้แล้ว มาเดิมๆเลยยังไม่ใช้ใน 5.5 มิลดังนั้นเนี่ยซ้ายกับขวาเนี่ยใช้ได้แค่จุด25ถามว่าทำไมใช้ได้แค่จุด25แล้วมันหมดแล้วอะ จานหนาตั้งเยอะ ทำไมมันถึงหมด ต้องอธิบายก่อนว่า อันเนี้ย <coughs> มันเหมือนกระดูกสร้างความแข็งแรงยิ่งหนาเนี่ยสิ่งที่ได้เปรียบก็คือการระบายความร้อนได้ดีขึ้น การระบายความร้อนได้ดีขึ้นหมายถึง เราสามารถรับความร้อนได้เยอะขึ้นในแรงเสียดทานที่สูงขึ้นเพราะเขาจะระบายได้ดีขึ้นเห็นไหมจุดรูพวกนี้เอาไว้ระบายความร้อนด้วยเหล็กเขาทำมาหนาขนาดนี้ 0.25 มิลเนี่ยมันคืออะไรคือส่วนไหนของจานเบรกมันคือฟิล์มหรือว่าง่ายๆแล้วเปรียบเทียบว่าฟิล์มกันเขาจะมี coat อยู่บางๆซ้ายขวานะครับมันทำหน้าที่ เหมือนกับ ผิวหนังของคนน่ะ แล้ว เวลาผิวหนังไม่อยู่เราก็เจอพวกหนังกำพร้าเนื้อสดกระดูกอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วมันจะเจ็บดังนั้นเนี่ยเขาเคลือบกันไว้ก่อนแล้ว เพื่อ ไม่ให้เข้าไปโดนเนื้อใน เพราะว่าเวลาเคลือบเนี่ยไอตัวทรีทเมนต์ความร้อนทรีทเมนต์ตรงนี้มันสามารถทนความร้อนได้สูงมากจริงๆไอ 0.25 มิลเนี่ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ไอ 0.25 มิลที่หายไปเนี่ยตัวเคลือบเนี่ย แปลว่ามันจะโดนเหล็ก จริงๆแล้ว และสิ่งที่ตามมาเวลาโดนเหล็กจริงๆเนี่ยความร้อนมันจะขึ้นเร็วมาก ขึ้นเร็วเร็วมากกว่าปกติ ดังนั้นมันจะทำให้เบรกไม่อยู่ เวลาจานหมดไม่ใช่หมายถึงว่าหมดหรือว่าคดอย่างเดียวนะ มันเบรกไม่อยู่ ถ้าความร้อนมันสูงดังนั้นแน่นอนว่าถ้าคุณขี่ไปตลาดเนี่ยไปใกล้ๆหน้าปากซอยเนี่ยต่อให้จานเบรกที่เรียกว่า minimum thickness หมดเนี่ย คุณก็ยังเบรกได้ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าคุณขี่ไป ออกต่างจังหวัดหรือว่าออกตามเขตหรือขี่ไปทำงานเนี่ย มันไม่เหมาะและยิ่งประเทศไทยร้อนขนาดนี้นะครับ มันก็เหมือนกับว่า coating หมดปุ๊บความร้อนขึ้นสูง ความร้อนขึ้นสูงเกิดอะไรขึ้นผ้าเบรกไหม้ผ้าเบรกไหม้เกิดอะไรขึ้น มันก็จะจับไม่อยู่ แล้วบางทีอาจจะทำให้จานเบรกคดไปได้ด้วย นะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะยังเคยเจอเลยที่ว่า ไอ้ล้อหลังอะนะจานเบรกล็อก เพราะว่าความร้อนมันสูง เพราะพอดีว่า หน้าสัมผัสผ้าเบรกกับจานเบรกเนี่ยมันไปโดนกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาติดตั้งหรืออะไรต้องดูclearance ดีๆ เพราะยังไงเนี่ยเวลามันโดนอ่ะ มันร้อนมันร้อนแล้วมันล็อก อันนี้ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งอ่ะทีนี้เรากลับมาดูว่าแล้วเราจะวัดยังไง เอาเครื่องมืออะไรวัด ทุกครั้งที่ไปเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยลองให้ช่างวัดนิดนึง แต่Brembo เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือของเขามา นี่อันนี้ เครื่องมือนะครับ วัดจานเบรกว่าเหลือเท่าไหร่ แต่ละจานเบรกจะมี minimum thickness ที่ต่างกันออกไป นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย floating ของ Brembo เองเนี่ย นะครับ จะมีเขียน minimum thickness ว่า 4.5 เห็นไหมเมื่อกี้ Super Sport มันจะเป็น 5 ใช่ไหมตัวนี้ 4.5 ดังนั้นเนี่ยความหนาตรงนี้มันคือ 5 แน่นอน เรามาวัดกันนะครับ ตรงนี้มันวัดได้ เห็นไหมหรือว่าใช้เวอร์เนียธรรมดาที่มันเป็นอย่างนี้ เพราะถ้าบางทีเนี่ยถ้ามันเป็นแบบ แฟลตหรือว่าเรียบเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะไม่ได้โดนกินแล้วมันจะหนาอยู่มันจะวัดไม่ได้ เราต้องวัดตรงนี้เท่านั้นนะครับ ความหนา โอเค อันนี้แน่นอนว่า ดูค่ากัน อันนี้ 5 แน่นอนเต็มๆเลยตัวนี้ เพราะว่ายังเต็มอยู่นะครับ ตัวนี้เราก็มีแล้วก็ทาง dealer ของเราที่ซื้อจานเบรกไปนะเราก็จะมีตัวนี้ให้เอาไว้แจกด้วย นะครับ บางที่ แล้วก็สิ่งที่สำคัญ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนจานเบรก run-in ทำความสะอาด ทำความสะอาดจานเบรกถ้าเปลี่ยนผ้าเบรก แต่ว่าถ้าเปลี่ยนจาน ก็ run-in ก่อนให้เนื้อผ้าเบรกกับจานเบรกเนี่ยเข้ากันได้ดีประติดประต่อ 100%เพราะว่าตอนแรกเนี่ยอย่างสมมุติว่าจานใหม่เนี่ยมันเรียบอยู่แล้วนะครับมันเรียบแล้ว แล้วก็ผ้าเบรกที่ใช้งานมาแล้วเนี่ย มันจะมีเขาเรียกเนื้อเนี่ยมันจะไม่เรียบ 100%อาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่ถ้าเนื้อสัมผัสจริงๆเนี่ยอาจจะสัมผัสได้แค่ 70%แต่นั้นต้องรอสักพักหนึ่งให้เขาเข้ากับจานเบรก นะครับ ตรงนี้แหละ อ่ะ จานเบรก Brembo มีกับรถทุกรุ่น นะครับผลิตให้กับรถทุกรุ่นไม่ใช่มีเฉพาะของแต่งที่เป็น Racing เท่านั้น จานธรรมดาเป็นเอาไปแทนของเดิม ที่เป็น Brembo หรือไม่ใช่ Brembo เปลี่ยนเป็น Brembo เนี่ยชื่อก็ดีกว่ามั่นใจกว่าเพราะเขาทดสอบมาเยอะมากแล้วกว่าจะมาเป็น Brembo วันนี้ได้